เอ้
โอ้
ย
ยห่าเอ้ย
ไปค่ะ เดี๋ยวเราสิตามไปเบิ่งเพิ่นเทิงใส่บังลั่นเทิงปักเบ็ด
โอ้
ขึ้นไปล่าทางไหน
<laughs>
<laughs> เดี๋ยวไปเบิ่งกันค่ะว่ามื้อนี้สิเป็นจั่งใด
ยังเอาเว้นกับไปเฮ็ดเวียก
อ่า
เที่ยแรกของปีนี้เลยนะครับเด้อ
<laughs>
ครั้งแรกของปีหกสามครับ ที่มาปักเบ็ดครับ ลูกทีมกำลังเดินทางครับตอนนี้ ไปแล้วครับ เบิ้งครับทีมงานครับ ของแท้ครับของแท้
มื้อนี้มาซาเล้งค่ะซาเล้งกับมอไซค์มันลัดรอได้อ้าว
โอ้
<laughs>
เบาเบาเบา
<laughs>
ไปครับไป
อ่าตอนนี้ก็มาฮอดสถานที่แล้วเด้อจ้า
ไปไปใส่กับไป
มื้อนี้ทีมงานเพิ่นมา
เบียดกูมันตายบ่เลย
สามคน
ไปกันหน้ากันไป
อันนี้สิใส่เบ็ดเด้อค่ะ
นี่ครับมาทดลองเบิ่งมื้อนี้ปีคนละหน้าที่ครับแบ่งหน้าที่กันไปมื้อนี้
ผู้ปักเบ็ดกับปักเบ็ดผู้ใส่บางลั่นก็ใส่บางลั่น จอบหยังน้อบาดนี่
มันเอาหรือบ่เนาะ ว่ามันปลาติดเบ็ดครับ คือสิเอาไว้เถอะนี้
ทางพุ่นพากันไปใส่บังลั่นเด้อค่ะ ยางลัดธงไปทางพุ่นแล้ว ตอนนี้กำลัง ยางตาม ผู้เพิ่นใส่เบ็ดเด้อจ้ะ เพราะว่าบังลั่นเพิ่นขามคลองไปแล้วไปน้ำเพิ่นบ่ได้เลยยางขามสะพานไป ตม ตาย ลืมเอาเกือบบูดมา โอ้ฝ่าวหลาย อ้าว เพิ่นเฮ็ดสะพานให้ย่างจ้ะ โอ้ ได้ยินเสียงฟ้าบ่คะพี่น้อง บรรยากาศคล้ายๆฝนสิตก กลับทางเก่าแม่นบ่นี่ เอาไปทางคุณเต้ เอา
ตายเป็นระเกียรติผมครับ
<laughs> เอาเหลืออีกสองหลัง สุดคลองน้ำพอดีมั้งนี่
อยู่หากินครับ
อ่าเบิดแล้ว ใส่ครบเบิดสุดหลังแล้วค่ะตอนนี้ ตอนนี้ก็เช้าแล้วเด้อค่ะ เดี๋ยวมื้อนี้เราไปเบิ่งกันค่ะว่าไปปักเบ็ดกับไปใส่บังลั่นไว้เมื่อคืน สิมีผลเป็นจั่งใด พร้อมแล้วค่ะ มื้อนี้ใส่รองเท้าบูท ไปนำเพิ่น เดี๋ยวไปเบิ่งกันค่ะว่าจะเป็นจั่งใด
มาเบิ่งกันครับมาเบิ่งกันครับ ว่าผลงานจะเป็นจังได โอ้น้ำไหลเข้าหน้าครับตอนนี้
ใส่อัน <laughs>
ลุ้นกันเลยครับจะเป็นจังได
คือบ่น้อกันน้ำไหลเข้าหน้านี่ ติดชนกำลังตามมา
น้ำมันจะใส่ขึ้นไหลบัด เห็นตัวบ่
บ่ทันได้ยาม
อะไรไหม
ยังบ่ทันได้เบิ่ง อันแรก
นี่ยังครับ
แมว
พี่น้องเอ้ย เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ
น้ำเข้าหน้าท่วมบังนี่คือ บ่คือแล้วแม่นบ่
มาแน่มือบ่มาแน่
อันนี้ล่ะ
โอ้ยนี่เกียดยังดีๆอยู่เลยครับพี่น้องเอ้ย
โอ้บ่ได้ใส่ปล่อยมันซักค่ะซั่น นี่
บังครับพี่น้องบัง
บังอ๋อบังแรกอยู่นี่ อ๋อบัง เป็นจั่งใด
โอ้ แม่นละครับหนึ่งแต้มแล้วพี่น้อง
ได้ติ
ปลาไหลส่งสิมานอยู่บัดนี้
อ่าโอเค ได้แล้วบังหนึ่งว่าซ่าน
ว้าวบังสองครับพี่น้องบังสอง
บังนี่เด้
เออเห็นแต่ขาเขียดครับพี่น้องเอ้ย
<laughs>
โอ้
ถือบ่
นี่อยู่ครับว่าไม่ขี้ไก่เดียน บังสองกระถือแล้วครับ โอ้ยแม่แล้วครับนี่ครับปลาคอครับ
ใส่ ได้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  เอ้ย
นั่น
โอ้
นี่ปลาอยู่ครับเบื้องตัวปลาครับ
ก็บ่ได้ปนอยู่
ตัวปลาครับตัวปลาโอ้ย ตัวปลาแรงเนาะครับแรงโดน
เอ้
โอ้
ย
ยห่าเอ้ย
ปล่อยมันโหลด
ไป
ปล่อยปลาเลย
โดนเลย อะไรเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้ย
เอาบังที่สามเจ้าสิปล่อยอีกบ่
อ้าวครับ ปลาไหลส่งคือเหรอครับปลาไหลนี่
อืมได้แล้วได้แล้ว หลังจากที่ปล่อยปลาคอไปตัวหนึ่ง
โอ้ย ตายตายตาย
เสี้ยนจังไดยังปลาหลุดมือ
โอ้นี่ครับโป้งของน้องครับ
ใส่ใส่ ใส่
เป็นยังไงนี่ โอ้ โอ้ยตัวนี้ครับ
โอ้ย
ปูกินครับปูกิน
โอ้มันมากินอยู่แต่อีปูถึงมากินก่อน
เบิ่งตัวปลาแรงครับตัวปลาแรงเทิงน้อยเทิงปูกินครับ
อันนี้ก็สิได้ปล่อยตัวบาดนี้
อันนี้ปล่อยแท้ครับนี่ ไปแล้ว
โอ้คืนเดียว คืนเดียวอีปูกินหล่อนเลย
โอ้ ลูกน้องใส่บังครับพี่น้อง
อ๋อ
ไป
หลุดมือแล้ว
โอ
อีห้ลีเต
ยตัวปลาไหมครับพี่น้องตัวปลาแรงเด้อตัวปลาก็ได้
โอ้ยอันนี้ก็ตายอีกแล้วเอามันเป็นอย่างคือตาย
มัน ติดตั้งเมื่อคืนนี่นะครับ คุณครับผู้ยามบังก็ยามไป
โอ้ย
นี่ผู้ยามบังอยู่
ได้ไปที่ชนทางนั้น อืม สายชน
ยามสามถึงสามแล้ว ตั้งนี่
โอ้ได้ปลาอยู่ค่ะ ได้ปลาช่อนหนึ่งตัว
โอ้ยเมียนอีกแล้วครับพี่น้อง
ใส่
กุ้งคงนุ่งครับกุ้งคงนุ่งโอ้ยตัวนี้
โอ้อีหลีอ่ะ อีหลีอ่ะ โอ้ยเบิ่งก่อนพี่น้อง เอ้ยนี่ตัวใหญ่อยู่อันนี้ตัวใหญ่
โอ้ย
อันนี้ตัวใหญ่อันนี้ตัวใหญ่
แม่มันนี่
เจ้าสิปล่อยอีกวะ
พันจน พันจนได้ นี่ครับจังครับนี่ จากติดตะเหิง
อ๋อ
เบิ้งครับเบิ้งได้ครับ ติดโดนครับไรครับ หมุนจิ้วๆเลย เป็นเกลียวเลยนี่
โอ้ เป็นไง
โอ้ยบังนี่ครับถ้าได้พลาดอยู่ครับที่ยามมาครับนี่
โอ้เจ๋วเจ๋วเจ๋ว
พี่น้องเอ้ย
ก็เมื่อคืนเห็นปลาไหลลอยอยู่เลยเนาะหมองคลองห้างนี่ แต่อันนี้เอาอันนี้คือส่งตัวใหญ่เลยมันคือบ่ดินจะบอกว่าตายเด้อ
โอ้ยตัวนี้พ่อเงี้ยวๆแล้วครับนี่ติดแต่เมื่อคืนเลยบุ
เออ
ปากเลือนปากเหลือเบิด
โอเค
ปนแท้ตัวนี้
อย่าใส่ว่าปล่อยลงน้ำอีก
ไป ภูเขาบังพี่น้อง
บอกได้ปะล่ะ โอ้โห
โอ้ยตัวบักใหญ่
ตัวแบบใหญ่ อืม
นี่พ่อพี่น้องเอ้ยปูหลายครับดงนี่
มาดักปลาไหลได้ปู
ปูเขาบังพี่น้องเอ้ย
มองนั่นคือจังมีปลานี่ล่ะ แม่นบ่
แม่นแล้วครับพี่น้องเอ้ยตัวปลาครับพี่ตา
อีหลี เอาแต่มันบ่โอ้เขียดอยู่ข้างนอก ถือเบ็ดถือเขียดอือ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 
โอ้โห จับปูไว้ครับท่าน เอ๊ะ อันนี้ปนครับ ไป
หมู่บ้านฝ่าห้องก็เลยฝ่าวใส่ฝ่าวแล้วหั่นตัวเพิ่น สิได้แต่อันยามบางแรกๆแล้วเบิ่งแล้วเนาะ ปลาไหลแหม
บ่เนี่ยครับบ่เนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวรอฟังทิศชนทิศชนไปทางผุ่นขามไปน้ำบ่ได้
ปลากระโบถือพี่น้องเอ้ย
เออ
เบ็ดกระตะโดนแล้วครับนี่สองปีวันเปลี่ยนอยู่เบ็ด
<laughs> เบ็ดบ่คม
เดี๋ยวเปลี่ยนเบ็ดไหมโอ้เป็นยังไงครับนี่ จมอยู่ครับนี่
แมว
โอ้มียัง
บ่เหลียทั้งเงียทั้งหยังเลย
บ้างครับพี่น้องบ้าง
ก็คือว่าอันนี้
แม่นแล้วครับนั่น
เอออีหลีอะเห็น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 
ยังมุยครับ ยังยุ่ย
เออเห็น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 
ไม่สิตายครับบัง
เอา
ตายอีหลีครับเอาหางเข่าครับเอาหัวออกครับ
นะโอ้ป้า อือหือ
ปลาไหลตัวนี้เขาว่าสลาดครับป่วยบ่ได้ นี่ครับ
โอ้ตัวบักโอ้โห
มันเอาหางเขาเอาหัวออกมาครับหันใจบ่ได้ตาย
ตัวบักใหญ่เลย
เตียวเตียวเตียวนั่นครับสามเตียมแล้วครับทั้งนี้หก
ตอนนี้ก็ ทยอย เก็บบังเลยค่ะ <laughs> ขามว่าขามข้องยากทางฝุ่นหกเลยบ่ไปน้ำเพลิน โอ้ได้อยู่ได้อยู่ เอาทางนั้นได้อีกแล้ว
เออหลังแป๊บเลย
อ่ะเทเลยค่ะเทเลย
อ่า
อ๋อ
หนึ่งแต้มครับพี่น้องเอ้ย ปลาไหล โอ้ตัวนี้ส่งเมนอยู่ครับนี่
ตัวใหญ่ปะ
โอ้โห
โอ้ย
ครับนี่ตัวตายแล้วครับนี่
โอ้ที่มันตายโอ้ตัวบักใหญ่
เป่งเลยครับ
อืม
ตัวนี้ก็
โอ้ย
นั่น
เออ
นี่
หัวมันอยู่ทางในอีหลีอะนะ มันเอาหัวเขาทาง อืม
สิได้ปนบ่ครับพี่น้อง โอ้ตัวปลาไหลเที่ยวกินบ่เห็นครับ
อืม <laughs> ตัวหน่อยคักหลาย
ปลาไหลไกลบ้านครับปลาไหลไกลบ้านธรรมดา นาน
เออ
นี่
อืม
ครับ
อันนี้ใหม่หักโอ้
ตัวมันเขามันกินเรียบเลยครับ โอ้โห
อ๋อ
ตัวปลาครับพี่น้องเอ้ย
นี่แหละค่ะนี่แค่นี้ อืม ปลาคอตัวนั้นตายว่าได้ใส่นั่นน้ำมูตัวนั้น
เอา
โอ้ มีแต่ใหม่
นี่พี่น้องเอ้ย
<laughs>
บางเจ้าก็ไปเอา
ล่างบ้างล่างบ้าง
ผลงานเบ็ดพี่น้อง
อืม อ่าโอเคอยู่ก็ถือว่าบ่ขี้ร้าย
ไม่ตายตัวละ สั้นมันคือบ่ตี
<laughs>
ผลงานเบ็ดพี่น้องผลงานเบ็ด
ตะตัวใหญ่ตายอีกแล้วเนาะ อืม
นี่ครับเบิ้ง
เอาเทใส่กันเลย
เบิ้งปลาคอครับนี่ คือเบ็ดกระต่าย
ไปผู้เดียวว่าหันแสดงว่า
เบิ้งครับ
ได้อยู่โอ้ยตัวนี้ตาย
คือเบ็ดครับพี่น้องเอ้ยนี่
อืม ตายหลายตัวโอ้โห
แม่ปลาลูกคอกครับพี่น้อง
อืม
พอได้อยู่ครับตัวปลากระไดไปว่าหัน นี่ครับ
อืม
ข้าง บาดเบิด อันนี้ก็
อืม
พอได้ปนครับนะ
เก็บล้างทำความสะอาด
เอาไหมเอาสอบมาใส่
หมู่บ้านหมู่บ้านเอาเบ็ดมาจากหลังก่อน
เบ็ดห้าสิบครับ
อ๋อเบ็ดหาสิบ บ่เอามาหลายก็นั่นแต่เขาใส่บ่เบิดเนาะฝาห้องก่อน เออ แสดงว่าทางพี่มีปลา
ไม่ยังหรอกครับ
เป็นหยังล่ะ <laughs> เขียง รถดับ
รถหากินครับพ่อกับกานี่แหละ
เอียบปลาด้วยค่ะ มีความนัว สำหรับสูตรการเอียบปลานี่ก็แล้วแต่สูตรของผู้ใดเด้อค่ะ บางคนก็ใส่แต่เกลือบางคนก็ ใส่รสดีบางคนก็ใส่ชูรสพร้อมบางคนก็ใส่ซีอิ๊วขาว พร้อม นี่ค่ะ นี่ค่ะทอดปลาช่อนแดดเดียว หอมบ่ค่ะพี่น้อง เดี๋ยวกินกับข้าวเหนียวฮ้อนๆพร้อมแล้วค่ะปลาแดดเดียวกับข้าวเหนียวฮ้อนๆนี่ปลาแดดเดียว แจ่วบอง อันนี้ข้าวเหนียวค่ะ มากินข้าวกัน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ กับช่องมัจฉาพาเพลินค่ะ บ๊ายบาย